ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะเป็นวันที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะจะมีดาวไปรวมอยู่ในภพกัมมะหลายดวงนะคะรวมทั้งดาวอีกกลุ่มหนึ่งก็มีกำลังแรงอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะดังนั้นเรื่องราวใดจะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวพฤษภนะคะในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะจะย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะทำให้ในเรือนกัมมะของชาวพฤษภมีดาวไปรวมอยู่ถึง3ดวงนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะเป็นความหมายเรื่องพันธุนะคะก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะคะครอบครัวบ้านช่องต่างๆนะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะก็ไม่พ้นภารกิจของชาวพฤษภนะที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับครัวเรือนค่อนข้างมากนะคะสำหรับดาวในช่วงนี้นะคะก็ไปรวมตัวกันอยู่ในเรื่องภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบรวมทั้งดาวตัวตนก็มีกำลังแรงเป็นมหาอุดด้วยถือว่าชาวพฤษภนะคะจะมีภารกิจหลายสิ่งนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องครัวเรือนการแบกรับต่างๆนะคะเป็นเดอะแบกแห่งช่วงนี้เลยเนื่องจากดาวหลายดวงนะคะไปสัมพันธ์กันอยู่ในเรื่องภารกิจหน้าที่และความรับผิดชอบนะคะ สำหรับในแง่มุมเชิงบวกนะคะจะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์จะไปก่อเกิดคู่ธาตุนะคะกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเรื่องความก้าวหน้าความเจริญนะดังนั้นก็ช่วงนี้บางอย่างที่หยิบจับทำอยู่เชิงการงานนะคะกำลังมุ่งมั่นบางอย่างอยู่ถือว่าปล่อยมือไม่ได้นะทำให้ยิ่งทำก็ยิ่งมีความก้าวหน้านะคะสามารถพบเจอช่องทางขยับขยายทางการงานการค้าต่อไปได้เรื่อยๆนะหรือกำลังมีโปรเจกต์โครงการไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวพุธนะคะก็เป็นความหมายเรื่องเงินเรื่องความหวังเรื่องสิ่งใหม่งานพิเศษนะคะงานเสริมเงินเพิ่มเติมต่างๆนะก็อยู่ในเรื่องเดียวกันของชาวพฤษภช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ชีวิตนะคะก็มุ่งหน้าในเชิงเรื่องหาเงินนะคะเรื่องความก้าวหน้าเรื่องการบุกบั่นฝ่าฟันหรือกำลังพยายามทำสิ่งที่ เหนื่อยที่ยากนะให้สำเร็จได้นะคะสำหรับความหมายในเชิงการเงินเดือนนี้นะคะก็อยู่ในภพเรือนกัมมะเช่นเดียวกันนะซึ่งเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อนะคะดังนั้นจะเป็นช่วงที่ติดต่อเรื่องงานมีเข้ามานะคะไม่ว่างานใหม่โปรเจกต์แปลกๆนะคะสิ่งที่ไม่เคยทำการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆส่งผลให้เราเปิดหูเปิดตานะคะเปิดโลกทัศน์รู้จักคนใหม่ๆนะก็เป็นได้นะคะเรื่องเงินทองนะถือว่าจะมีจังหวะเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาก็ได้นะบางท่านที่ทำงานมักเกี่ยวข้องกับ เรื่องบ้านช่องเรื่องสถานที่เรื่องอาคารนะคะเรื่องของการใช้ยานพาหนะบ้านหากินต่างๆนะซึ่งอาจรวมความหมายไปในเชิงกิจการครอบครัวนะคะเรื่องภูมิลำเนาเรื่องการเกี่ยวข้องกับเครือญาติต่างๆนะซึ่งช่วงนี้นะคะชาวพฤษภถือว่าจะ เรียกว่ากลมเกลียวกันระหว่างเรื่องภารกิจหน้าที่เรื่องครอบครัวและเรื่องสินทรัพย์นั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่ดาวพระเกตุนะคะกระตุ้นเรื่องความคิดนะจะเป็นช่วงที่ไอเดียความคิดเยอะนะคะไม่ว่าจะเรื่องราววางอนาคตนะคะเรื่องโปรเจกต์โครงการที่อยากทำนะคะเรื่องของการอยากขยับขยายต่างๆในชีวิตอยากเปลี่ยนแปลงอยากทดลองทำสิ่งใหม่นะก็จะเป็นจังหวะที่เรื่องราวหลายสิ่งนะคะมาทำให้ชาวพฤษภ active มากขึ้นในเดือนนี้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวทางการมีโชคก็เกิดขึ้นเนื่องจากดาวศุกร์นะคะก็ไปอยู่ในภพเรือนลาภะและมีกำลังเป็นมหาอุดหลายเดือนนะคะดังนั้นชาวพฤษภจะมีโชคดีนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวตนนะไม่ว่าจะเป็นความสามารถนะคะเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบในแวดวงที่คุณอยู่นะบางทีทำเรื่องราวในเชิงผลงานนะคะคนชอบอัธยาศัยไมตรีหรือก่อเกิดเสน่ห์ที่ดึงดูดคนเข้ามานะบางทีอธิบายได้ยากก็คือเป็นโชคที่เกิดขึ้นกับชาวพฤษภในช่วงนี้นะคะ อาจหมายถึงวงการนะคะที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินเรื่องของใช้ของสวยงามนะเรื่องอะไรที่เป็นข้าวของหอมๆนะหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความบันเทิงนะถือว่าส่งผลดีนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราหูนะคะก็คือการงานก็ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยดังนั้นชีวิตของชาวพฤษภช่วงนี้กิจกรรมเยอะนะคะภารกิจมากหยิบจับทำสิ่งใดก็หวังจะให้ก่อเกิดเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นควบคู่ไปด้วยนะคะก็คือดาวพฤหัสจะเริ่มโคจรเดินหน้าในความหมายของมรณะนะคะดังนั้นชาวพฤษภจะก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยเหมือนกันนะก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดในชีวิตนะคะบางท่านก็เปลี่ยนบทบาทนะมีการจบลงของบางอย่างในชีวิตนะคะเพื่อที่จะไปริเริ่มสิ่งใหม่นะเรียกว่าบางอย่างก็จะต้องหยุดชะงักนะคะไปต่อไม่ได้หรือว่ามีการจบวาระจบสัญญาบางอย่างเกิดขึ้นนะทำให้ความเปลี่ยนแปลงก็มาเยือนนะคะ ในหลายส่วนของชาวพฤษภนะคะถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีเนื่องจากดาวหนุนส่งนะอย่างไรก็ตามในมุมหนึ่งของดวงดาวนะคะก็คือดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือนของราหูนะคะมักส่งผลกับเรื่องความเป็นอุปสรรคที่มีปะปนอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความล่าช้าทางการเงินบางอย่างนะคะเรื่องราวทางผลประโยชน์หรือกำไรนะบางครั้งจะก่อเกิดความไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในช่วงนี้ได้บ้างเนื่องจากเมื่อสิ่งใดที่ก้าวหน้านะคะบางอย่างก็จะถดถอยไปเรียกว่าจะอยู่ในสภาวะดีไม่สุดนะเนื่องจากดาวพุธไปอยู่ในเรือนของคู่ศัตรูนะคะปัญหาเรื่องราวทางการสื่อสารนะที่ผิดพลาดง่ายนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องพูดอ่านเขียนช่วงนี้บางทีก็ตกหล่นง่ายนะคะ สื่อสารผิดพลาดนะหรืออะไรที่เป็นเชิงข้อมูลก็จะคลาดเคลื่อนได้ง่ายด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะชาวพฤษภมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนนะคะความสำเร็จทางการงานนะคะเรื่องความนิยมชมชอบความสำเร็จในเชิงการต่อยอดบางอย่างนะหรือไปบุกเบิกสิ่งใดก็ก่อเกิดเรื่องช่องทางหาเงินเพิ่มเติมที่เป็นไปได้ในช่วงหลังวันที่13กุมภาพันธ์นะคะ เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวนะคะเป็นความหมายเรื่องอรินะคะมีกำลังเป็นมหาอุดดังนั้นอรินะคะและมรณะโคจรเดินหน้าและมีกำลังแรงนะระมัดระวังเรื่องสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มาพร้อมกับความเจริญก้าวหน้าและช่องทางใหม่ๆนะทำให้ชาวพฤษภนะคะอาจจะต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะแบ่งเวลาพักผ่อนนะหรืออย่าหักโหมกับเรื่องราวที่กำลังแบกรับอยู่มากเกินไปนะคะเป็นเรื่องราวทางรายจ่ายนะคะที่อาจจะเยอะด้วยเหมือนกันเนื่องจากภารกิจดูแลครอบครัวนะคะส่งเสียบุตรบริวารนะคะภารกิจอุปการะต่างๆหรือแม้แต่มักใช้เงินไปกับเรื่องการลงทุนนะเมื่อคิดอ่านแล้วก็อยากจะลงมือทำให้เป็นรูปธรรมนะคะดังนั้นจะเป็นช่วงที่อาจจะมีรายจ่ายในเชิงเหล่านี้มากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเดินหน้าในภพเรือนกัมมะนะคะบ่งบอกถึงความเครียดนะคะความกดดันนะบางครั้งเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับเรื่องราวต่างๆทำให้เรื่องของความเครียดก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะโรคภัยประเภทปวดคอบ่าไหล่นะคะปวดหลังปวดเอวต่างๆนะซึ่งเกิดจากความตรากตรำของชาวพฤษภนะคะเรื่องของฟันช่วงนี้อาจจะมีภารกิจนะคะไปเกี่ยวข้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องในช่องปากได้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะดาวประจำตัวมีความโดดเด่นต่อเนื่องนะคะหลายเดือนนะทำให้เรื่องราวความสำเร็จในหลายเดือนข้างหน้านะคะก็รออยู่นะในขณะเดียวกันภารกิจแบกรับความเหนื่อยความยากความฝ่าฟันนะคะก็มีมาด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวประจำตัวของชาวพฤษภนะคะเป็นทั้ง ตัวตนและก็เป็นทั้งเรื่องอริในความหมายเดียวกันนะคะดังนั้นเมื่อไรที่เราเหน็ดเหนื่อยนะคะนั่นหมายถึงความสำเร็จหรือความสมหวังกำลังรอเราอยู่เหมือนกันนะคะขอให้มีโชคดีสำหรับชาวพฤษภทุกท่านนะคะได้หยิบจับรับเงินก้อนนะสิ่งใดที่หวังที่กำลังทำอยู่หรือมีปัญหาก็ขอให้ผ่านพ้นได้ด้วยดีนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ